สวัสดีสิ สู่ขู่สู่คน พ่อเล่าวสามัคคีเนาะ วันที่แปดมือนี่ วันที่แปดมือว่านนี่มันมือนี่มือนี่วันที่เก้าแล้วพี่น้อง วันที่แปดมือว่านนี่ เขาสามเล่าเนาะพี่น้องเนาะมีเก่งเด้อ มีเขา บนล่างน้ำเล่า วี ไอ พี แต่ว่ารับไปเล่าสามัคคี ก็เป็นพระเอกน้ำเขา ลบไปอยู่ใส่หมู่นี่บ่มาเลยเล่าสามัคคี เล่า วี ไอ พี กะ เขาลูด บนล่าง เล่าสามัคคี วี ไอ พี กับเขาลูด บน เล่าสตาร์ วี ไอ พี กับเขาลูด บน เขาซี เขาซีรายการพี่น้อง นี่กำไรเนาะพี่น้องเนาะ ถุงเต็มอยู่ หันผู้ได้เขาหมดสุเหร่า ถือว่าผ่านเนาะพี่น้องเนาะผ่านผ่านผ่าน เอามื้อนี้วันที่แปดเด้อสิทบทวนวันที่วันที่เอามื้อนี้วันที่เก้าลงหน้าลงหลังเอาละ สิทบทวนของวันที่แปดก็เด้อพี่น้องเด้อของหมู่ว่านนี่ เล่าสามัคคีก็จับคู่ให้วันที่แปด สี่ห้าสี่หกสี่สาม สี่สอง ลุดพี่น้องเอ้ยกลมเด่น สี่หาล่อง สี่สอง ลาว วี ไอ พี จับคู่หกเจ็ด สามสามหนึ่งสามศูนย์เจ็ดสอง กลมเด่นหกเจ็ดพี่น้องออกทั้งใดทั้งหกทั้งเจ็ดเลยพี่น้องเอ้ย ได้สอง สองเด้งละพี่น้อง บนออกหกเจ็ดหนึ่ง ล่างออกเก้าหก ทั้งหกทั้งเจ็ด วิ่ง ลูดเต็มเต็มพี่น้องเนาะ บนล่าง ลาวสามัคคี วี ไอ พี จับคู่สามศูนย์สามสาม สามศูนย์สามสาม สามศูนย์สามสามศูนย์หนึ่ง สองสาม วิ่ง สามวิ่งศูนย์ เข้าสามพี่น้องได้คือสามสอง ห่วย เข้าสามสองจอด ตัวจอกระไดน้ำตัวนี้ไหม จอสองสามไหมพี่น้องโอ้ยได้สอง ได้สองเด้งผมเด้อพี่น้องเด้อกันผู้ได้เข้าจอน้ำ โอ้ยได้สองเด้งได้สองเด้งพี่น้อง ตัวจอสองสาม นี่พวกเขาตัวจอว่าพี่น้อง แตกเด้อนี่เด้อ แตก แตกตรงๆพี่น้องสองสาม หัวไตเห็นหัวไตเห็น มีแตกพี่น้องเอ้ยแตกตรงๆหลุดกับเขา ผู้ได้เขาหลุด ในทั้งหลุดในทั้งจอบ่แม่นบ่จังสีสองเด้งบ่แม่นบ่พี่น้อง ผู้ก็บ่เข้าใจเนาะเป็นผู้เขียนให้ซื่อๆว่าได้เป็นผู้สื่อผู้ใจ ลาวสตาร์ วี ไอ พี วันนี้พี่น้อง จับคู่สองห้า สี่สาม สองเก้าเก้าศูนย์วิ่งสองห้า กลมเด่นสองห้าหลุด ได้สองหนึ่งพี่น้อง แตกไม่ว่าแตก เขาหลุดเขาหลุด แตกแต่ลาวสามัคคี วี ไอ พี นะพี่น้องแตก ตรงตรงสองสาม เก่งเก่งพี่น้องมื้อนี้ลาว สามลาวกลุ่มลาว กลุ่มลาวสามัคคีเก่งบ่เก่งแต่ลาวสามัคคีอันเดียว หลุดพี่น้องขอเอามื้อนี้วันที่เก้าพี่น้องให้มาเบิ่งเพื่อว่าเป็นการเสียเวลา มาเบิ่งของดีๆมื้อแลงกะรวยสองทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อดหลับอดนอนนะจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อ เพียงเงินสิได้เต็มกระเป๋าเต็มถุงเต็มไทยเด้อคันอดหลับอดนอนนะจังน้อยสี่ทุ่มก็จบแล้วล่ะ ยามมื้อเช้าก็ได้รับตังค์เนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคี จับคู่ วันที่เก้าสิงหาคมเด้อพี่น้องเด้อสองพันห้าร้อยหกสิบหก จับคู่ลาวสามัคคี หนึ่งเจ็ด เขียนจอเขาที่นอกบ้านนี้ จอก็บ่เป็นหยังดอก หนึ่งเก้า แปดศูนย์ แปดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดแปดวิ่ง วิ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดวิ่ง หนึ่งเจ็ดวิ่ง วิ่งหนึ่งวิ่งเจ็ด กลมเด่นหนึ่งเจ็ด ล่องเจ็ดแปด ลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี จับคู่ สี่ห้า สี่ห้า สี่แปด สี่แปด สี่แปดแปดสาม แปดสาม แปดสาม วิ่ง วิ่ง สี่ห้า เยี่ยงเยี่ยงกันไว้นี่เนาะพี่น้องเนาะมีสามคู่พี่น้อง บ่หลายจักเม็ด สามคู่งามงาม วิ่งสี่ห้า กลมเด่นเน้นสี่ห้า ล่อง แปดสาม ลาวสามัคคี วี ไอ พี ลาว สามัคคี มัคคี วี ไอ พี สามัคคี วี ไอ พี จับคู่ หกศูนย์ ห้าหก ห้าหก หกเจ็ด หกเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ วิ่ง หกศูนย์ หกศูนย์วิ่ง กลมเน้นกลมเด่นหกศูนย์ ล่อง หกเจ็ด ลาวสตาร์ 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 อืม เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเป็นแต่จังสีมีแตะหลง เอาลบออกตัวนี้ไป เขียนไหมเขียนไหม เล่ากับสตาไว้ไกลๆกันหมด ไปบอกหลง เล่าสตาสตา ไปเขียนเราเลี่ยงก่อน สตา วี ไอ พี จับคู่ แปดสี่ เอาไว้นี่นำรถ ต่อต่อก็ได้สี่ห้า สี่ห้า สี่ห้า เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ อย่าลืมตัวจอนำเด้อพี่น้องเด้อ ตัวหลุดตัวจอมี เขาให้หมดสุดตัวมันจะคือสามสอง ตัวธรรมดาตัวจอธรรมดาออกสองสามสามสองเลย สองสาม ออกมาเลย เราสตาร์ จับเกตสี่ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ วิ่ง วิ่ง แปดสี่ แปดสี่วิ่ง กลมเด่น แปดสี่กลมเด่นแปดสี่ ร่องเจ็ดสี่ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เด้อพี่น้องเด้อลงคนโทรไลน์ให้พี่น้อง ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า แปด สองสองสามแปด สอง สอง สามแปด นี่คือเบอร์ไลน์ของปู่ขุน ลายลายลาย มันเบอร์ add ไลน์หรือเบอร์ไลน์เบอร์โทร เบอร์ไลน์เบอร์ไลน์ ปู่ขุน ปู่ขุน อืมอยู่นี่ละทาจะเข้า อืม ถ้าจะ ถ้าจะเข้าเดี๋ยวจะลงไปส่งเลขกัน อ้าวแคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดมา เข้ามาก็ได้ กลับมาเบิ่ง มื้อนี้วันที่เก้าของลาวสามัคคีเด้อ เมื่อวานนี้ มีแตกน้ำพี่น้องเข้าสามลาวมื้อนี้ ก็สิมีแตกคือเก่าที่เนาะเคยโศกเคยหมันก็สิหมันคือเก่า ลาวสามัคคีวันที่ เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขจับคู่ก็มี ลาวสามัคคี หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าแปดศูนย์ เจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดไอ้วิ่งหนึ่งเจ็ดกลมเด่นหนึ่งเจ็ดล่องเจ็ดแปด ลาว วี ไอ พี จับคู่สี่ห้าสี่แปดแปดสาม วิ่งสี่ห้ากลมเด่นสี่ห้าล่องแปดสาม มีสามคู่พี่น้องลาว วี ไอ พี ลาวสามัคคี วี ไอ พี จับคู่หกศูนย์หกหกศูนย์ ห้าหกหกเจ็ดห้าศูนย์ วิ่งหกศูนย์กลมเด่นหกศูนย์ล่อง หกเจ็ด ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ วี ไอ พี แปดสี่ สี่ห้าเจ็ดสี่ศูนย์สี่ วิ่งแปดสี่กลมเด่นแปดสี่ร่องเจ็ดสี่ เอาเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ผู้ใดเข้ามา แคปหน้าจอกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเลขมันแม่นจังสิเป็นตะนำจะเป็นตาติดตามเด้อ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดของดีๆเด็ดๆสองทุ่มครึ่งก็รวย รวยแล้วแต่อดหลับอดนอนในจักหน่อยฮอดสี่ทุ่ม เอาเงินคักๆแล้วก็จังนอนเด้อเอา โศกเอาหลับคักๆแล้วจังนอน ให้ เอฟ ซี สุขุสุคนโชคดีโชคโชคมันมันมือแรง ลำลำรวยๆเด้อเงินเต็มกระเป๋ามืออื่นเศร้า สุขุสุคนอย่าเจ็บอย่าจน โชคโชคมันมัน ถือหวยรวยเบอร์สุขุสุคนเด้อ พอกันไหมสุดต่อไปสวัสดี